สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับเว็บ tmearn นะครับ หรือว่าเว็บแชร์ลิงก์นะครับ เว็บครอบลิงก์ได้เงินนั่นเองนะครับ ก็เว็บนี้หลักการทำงานนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ การแชร์บทความ การแชร์ข่าวสาร การแชร์ ข้อมูลต่างๆนะครับ แบบนี้คนที่ชอบถนัดการแชร์อยู่แล้วนะครับ ปกติแชร์ เฉยๆ แต่ว่านะครับ ถ้าเรานำลิงก์เนี่ยนะครับ มาครอบในเว็บนี้ก่อนนะครับ เราก็จะได้รับเป็นเงินด้วยนะครับก็นะครับ ตอนนี้ rate อยู่ที่สามดอลลาร์ก็คือถ้าแชร์ครบ หนึ่งพัน มีคนกด หนึ่งพัน คนเนี่ย เราจะได้รับสามดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทเลยนะครับ อันนี้คือกด พัน คนนะครับ เราจะได้ rate มา สาม ก็คือประมาณ เก้าสิบ อ่า เก้าสิบห้า บาท เก้าสิบหก บาท โดยประมาณนะครับ อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวอัปเดตข่าวสารของทางเว็บก่อนนะครับ คนที่ถอนเงินใน อ่า ในวันที่ประมาณก่อนที่ สิบสี่ เนี่ยนะครับ ก็เงินจะถูกตีกลับมา ถ้าถูกตีกลับมาให้กดถอนใหม่นะครับ อ่า แล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยเขาจะจ่ายก่อนในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้แหละนะครับ อ่า นี่คือข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับ โอเค เดี๋ยวขอแนะนำวิธีทำเงินคร่าวๆก่อนนะ เผื่อเพื่อนๆคนใหม่ที่สนใจยังไม่ทราบวิธีใช้นะครับ อ่า นะครับ วิธีทำงานมีแค่อันเดียวเลยนะครับ เนี่ยนะครับ กด new shorten ตรงนี้นะครับ อ่า เราเจอช่องนี้ฮะ ยู อาร์ แอล here เนี่ยนะครับ เราไปคัดลอกลิงก์มานะครับ โดยลิงก์เนี่ยก็คือเรายังให้เครดิตของผู้ที่ใช้ผู้ที่ทำอยู่นะครับ หรือว่าถ้าเป็นข่าวหรือว่าบทความที่เราเป็นคนเขียนขึ้นมาเองเนี่ยเว็บไซต์เราก็จะดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของท่านอื่นเขาก็ยังได้เครดิตอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นการคัดลอกออกมา เราเหมือนว่านำบทความของเขาหรือว่าข้อมูลของเขาเนี่ยมาช่วยแชร์นั่นเองนะครับ เขาก็จะได้รับ ยอดวิวหรือว่าได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็มี อ่าส่วนได้ด้วยนะครับ แล้วก็คือ win-win กันไปต่างคนต่างได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่แชร์เนี่ยโอกาสที่มีผู้คนเข้ามาก็จะน้อยลงนะครับ ก็คือ win-win นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเปิดไปก็ยังเป็นเว็บไซต์เราปกตินะครับ จากนั้นนะครับเรากด shorten ตรงนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้มันจะถูกย่อให้เราใช้ลิงก์ใหม่ตรงนี้นะครับ อ่า เพื่อไปเปิดนะครับ อ่า เมื่อมีคนเปิดเนี่ยนะครับ เขาก็จะต้องมาติ๊กในช่องนี้นะครับ แล้วก็กด click to continue เพื่อไปเปิดข้อมูลที่เขาจะดูนะครับ ตรงนี้แหละนะครับที่เป็นโฆษณานะครับ ก็คือมีคนเข้าแบบนี้นะครับ พันคนนะครับ เราได้เลยประมาณ เก้าสิบห้า บาทนะครับ หรือว่าสามดอลลาร์นั่นเองนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราไม่สามารถปั๊มแบบปั๊มรัวๆไม่ได้นะครับ คือเราสามารถดูได้หนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยยังไงเราก็ได้ละหนึ่งวิวตัวเราเองนะครับ ก็ถ้าแชร์กลุ่มเยอะๆเนี่ยนะครับ มีสักพันคนวันหนึ่งพันคลิกก็พอแล้วนะครับ ได้ประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทเนี่ยนะครับ อ่านอกจากช่องทางที่เราจะเป็นคนแชร์เองแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีช่องทาง referral นะครับ หรือว่า affiliate program นะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับ อ่า แนะนำเพื่อนๆนะครับ มาใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับ สำหรับคนที่อยากจะหารายได้แบบเราตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็มีคอมมิชชั่นให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ อ่า สมมติเพื่อนได้ร้อยเหรียญเราจะได้รับ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าเราเขาไม่ได้หักจากเพื่อนเขาให้เรามาเองนะครับ เราใช้ลิงก์ของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า เขาก็สมัคร เพื่อนๆก็สมัครใช้งานก่อนนะครับ ก็คือสมัครผ่านอีเมลได้เลยนะครับ อ่า ก็กดลิงก์มาให้สังเกตมุมด้านบนนะครับ มันจะมีเขียนคำว่า CREATE ACCOUNT นะครับอ่าก็กดสมัครได้เลยเดี๋ยวผมแนบไว้ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาถอนเงินกันนะครับก็กด withdraw นะครับทำเงินง่ายๆเลยนะครับสำหรับเว็บนี้ก็คือเอาลิงก์มาครอบแล้วก็ไปแชร์อย่างเดียวนะครับรอให้คนกดดูอย่างเดียวแล้วครับเราก็เข้ามาเช็คเนี่ยนะครับ อ่าโอเคนะครับผมก็จะถอนเงินนะครับก่อนอื่นตรงนี้ต้องถอนห้าดอลนะครับก่อนที่จะถอนได้ให้เรามากด setting ก่อนนะครับแล้วเลือก profile นะครับอ่าเพื่อเข้ามาเลือกวิธีถอนเงินตรงนี้นะครับกดที่คำว่า withdrawal method ตรงนี้นะครับเลือกให้เป็น PayPal หรือว่าจะเลือกช่องทางอื่นก็ได้นะครับมี PayPal Bitcoin Payeer Payoneer Skrill นะครับก็รายการถอนตามนี้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ห้าแต่ถ้า Payoneer ก็ห้าสิบดอลนะครับอันนี้ผมเลือกเป็น PayPal นะครับเพราะว่าสะดวกดีเราสามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยหกสิบ บาทจะมีค่าธรรมเนียมห้าสิบ บาทแต่ถ้าโอน ห้าพัน บาทขึ้นไปฟรีค่าธรรมเนียมนะครับอันนี้คือของ PayPal นะครับโอเคนะครับเราเลือก PayPal เราก็ใส่อีเมล PayPal เลือก Bitcoin แล้วก็ใส่เลขกระเป๋า Bitcoin เลข Payeer เราก็ใส่อีเมล Payeer ไปนะครับหรือว่า ไอ ดี Payeer นะครับก่อนจากนั้นก็กด Submit ตรงนี้นะครับอ่าจากนั้นเรากลับมาที่เดิมของเรานะครับอ่าก็คือกด withdraw นั่นเองนะครับผมก็มียอดเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดดอลนะครับอันนี้สะสมประมาณสองเดือนนะครับอ่าก็ถอนล่าสุดเดือนเดือนตุลานะครับอ่าได้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดดอลลาร์นะครับก็ตีเป็นเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน กว่าบาทนะครับก็ทหารก็เหลือเดือนละ สองพัน ประมาณนี้นะครับส่วนส่วนหนึ่งก็อาจะมาจากการแชร์เองด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะได้รับมาจาก referral earning ก็คืออ่าเป็น affiliate program ตรงนี้ด้วยนะครับคือถ้าถ้าเราแชร์เยอะตรงนี้เราก็จะมีส่วนรับนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตรงนี้ถ้าใครถนัดแชร์อยากเป็นคนอยากเป็นคนโปรโมทเว็บไซต์ก็สามารถใช้ช่องทางนี้ได้นะครับโอเคเมื่อเรามีห้าดอลกด withdraw ได้เลยครับจากนั้นเขาจะขึ้น Are you sure ตรงนี้นะครับเรากดตกลงเลยนะครับสังเกตยอดตรงนี้ให้ดีนะครับมันจะมารวมที่สีแดงนะครับอ่านะครับจะขึ้นว่า your withdrawal has been requested and under review นะครับก็คือเราถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอโอนเงินเข้ามานะครับก็นานสุดไม่เกินสิบวันนะครับเมื่อกี้มีประกาศว่าจะจ่ายเงินภายในวันที่ยี่สิบห้านะครับไม่รู้ว่ารวมยอดใหม่ที่ผมถอนด้วยหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะยอดแรกที่เขาตีกลับมานะครับโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอ่าก่อนสิบวันแน่นอนนะครับก็ผมถอนหลายครั้งแล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นประวัติการถอนนะครับผมถอนตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับก็เนี่ยนะครับอันนี้ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับอ่าทำมาครบหนึ่งปีแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับเนี่ยครับถอนตั้งแต่สิบสี่ดอลยี่สิบดอลยี่สิบหกดอลหกสิบเอ็ดดอลห้าสิบสามดอลอันนี้ถอนถอนผ่านบิตคอยน์นะครับช่วงนั้นบิตคอยน์ราคาดีก็เอาไปเก็งกำไรนะครับแปดสิบแปด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยอันนี้คือยอดนี้นะครับขึ้นคำว่า pending นะครับก็คือรอจ่ายนะครับถ้าได้รับแล้วจะขึ้นเป็น complete แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมรอก่อนนะครับอ่าตรงนี้ก็สีแดงก็ขึ้นว่า pending withdraw อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ จ็ดจุดสี่ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเงินจะเข้าวันไหนนะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามนะครับก็สิบวันก็อันนี้เจ็ดวันเก้าสิบน่าจะไม่เกินวันที่สองวันที่สามประมาณนี้นะครับก็น่าจะไม่เกินปีหน้านะครับอ่าพูดซะนานเลยนะครับปรากฏว่าวันนี้ยี่สิบสามแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอ pause คลิปไว้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวได้เงินเมื่อไหร่นะครับทางเว็บจ่ายเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวมารีวิวในคลิปนี้เลยนะครับโอเคไปรอกันนะครับ อ่าโอเคครับก็สำหรับการถอนเงินนะครับอ่าก็นะครับได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับก็สถานะเนี่ยขึ้นว่า approve แล้วนะครับผมก็คืออนุมัติเงินให้เราแล้วนะครับก็นะครับไม่นานเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า complete ให้เรานะครับตอนนี้ก็คือยอดเงินเข้า PayPal แล้วนะครับผมถอนในวันที่ยี่สิบสามนะครับธันวานะครับก็นะครับเพิ่งจะมีโอกาสนะครับได้มาอัปเดตคลิปนะครับอ่าสำหรับในวันนี้นะครับโอเคนะครับตอนนี้มียอด balance ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยถอนใหม่นะครับเราไปเช็คยอดเก่ากันก่อนนะครับถอนในวันที่ยี่สิบสามนะครับก็เดี๋ยวผมไปดูใน PayPal เลยนะครับ อ่านะครับนี่ก็เป็นใน PayPal นะครับก็เป็นเมลใหม่ด้วยนะครับปกติจะชื่อว่า tmearn นะครับแต่ว่านี้เป็น Make Money on Short Links นะครับส่งมาให้เรานะครับถอนยี่สิบสามนะครับได้ยี่สิบเจ็ดรอไปห้าวันนะครับ อ่านี่นะครับฟอร์ม tmearn ก็ยังเป็นเจ้าเดิมอยู่นะครับแต่ว่าใช้เมลใหม่นะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยนะครับส่งมาให้เป็นจำนวนเงินดอลลาร์เลยนะครับ ผมถอนไว้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดใช่ไหมครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดดอลนะครับก็ คิดเป็นเงินดอลลาร์นะครับดอลลาร์ละประมาณสามสิบสองบาทเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าปกติเขาสามสิบสองบาทกว่านะครับ อ่าสี่สามหนึ่งสามนะครับหารสามสิบสองนะครับ อ่าไม่หารเยอะแป๊บนึงนะครับสี่สามหนึ่ง สามนะครับอ่าหารสามสิบสองนี่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับก็โดยประมาณนะครับ ว่าดอลลาร์หนึ่งมันสามสิบสองกว่าๆนะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับมีค่าธรรมเนียมสองร้อยนะครับอ่าก็ถ้ามองภาพรวมเนี่ยผมว่าก็เยอะนะครับค่าธรรมเนียมสองร้อยนะครับแต่ว่าก็เป็นค่าธรรมเนียมจากทาง PayPal นะครับก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราถอนเยอะเนี่ยค่าธรรมเนียมมันจะน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเราเทียบสัดส่วนกันนะครับอย่างเช่นถอนพันหนึ่งเนี่ยถอนพันหนึ่งเนี่ยสี่ครั้งเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยอาจจะมากกว่าสองร้อยด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเราถอนยอดเยอะยอดเดียวเนี่ยนะครับค่าธรรมเนียมมันจะน้อยลงนะครับแต่ว่าเราแค่เห็นยอดรวมมันเยอะเฉยๆนะครับก็ได้รับรวมมา สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทสี่สิบสอง สตางค์นะครับอ่านี่ก็จะเป็นรายได้ที่ผมสะสมจากเว็บครอบลิงก์ฟรีๆนะครับรอบนี้ก็คือใช้เวลาสองเดือนในการสะสมนั่นเองนะครับก็ถือว่าเดือนละ สองพัน นะครับ อ่ะ สองพันห้าสิบ บาทนะครับอันนี้คือหักค่าธรรมเนียมไปแล้วนะครับก็หารสามสิบวันนะครับก็วันละประมาณหกสิบกว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆได้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายได้เสริมนะครับเพราะว่างานนี้งานฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับเราแค่ขยันแชร์นะครับโอเคตรงนี้ก็เขาจะมีข่าวสารอัปเดตตรงนี้บ่อยๆนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คได้นะครับแล้วก็แนะนำนะครับเมนู referral ตรงนี้นะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีคอมมิชชั่นให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ สร้างนะครับขยายแฟรนไชส์ของเรานะครับหรือว่าขยายการทำงานของเรานะครับก็โอเคนะครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยนะครับก็ผมก็ใช้เป็นเว็บหลักนะครับแล้วก็อีกหลายๆเว็บที่ใช้งานนะครับแต่ว่าเว็บนี้เนี่ยผมจะใช้ประจำนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับการถอนเงินล่าสุดนะครับในเว็บครอบลิงก์ tmearn นะครับก็ยังจ่ายดีปกตินะครับปกติแล้วเว็บแบบนี้เนี่ยเขาก็ได้อยู่ไปตลอดแล้วนะครับเพราะว่า เขาก็ได้กำไรนะครับจากการทำงานของเราอยู่แล้วนะครับก็คือว่าวินวินกันทั้งคู่นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับและถ้าหากสนใจก็นำไปใช้กันได้หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผมจะเข้าไปตอบให้เร็วที่สุดนะครับถ้าช้าก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมตอบคนเดียวนะครับแต่ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผมทั้งนี้ยังมีแฟนเพจด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับ search ว่า อินดี้ ชาแนล นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ